อ่ะสวัสดีครับนี่ผมหมกคนรอนะครับเกษตรกรที่รอและที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับนะ หมกคนรอมื้อนี้ก็สิพามาเยี่ยมชมสวนในจักหน่อยนะครับเมื่อกี้ตัดหญ้านะครับตัดหญ้า หญ้ามันยาวนะครับหญ้าตรงนั้นพูนมันยาวนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับหญ้ามันยาวนะครับก็เลยตัด อาจจะเมื่อยเนี่ยครับเปลี่ยนเสื้ออยู่ สามสี่ รอบนะครับทั้งฝนตกยามมื้อเช้าก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยังครับพอฝนตกแล้วก็เฮาบ่ได้ค่อยได้รดน้ำปานใดนะครับเนาะบ่ได้รดน้ำนะคือเทื่อนะครับเนาะอ่ะก็ท่าฝนนะครับในการตกแล้วก็หญ้าเฮาก็ท่าตัดขายนะครับใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับเนาะ ผมก็เลยพามาเยี่ยมชมจักหน่อยนะครับอันนี้เป็นทางเข้าสวนครับทางเข้าสวนเนาะสมัยก่อนก็ค่อนข้างจะแห้งแล้งครับแต่ว่าอาศัยการดูแลเฮาก็เริ่มสิสวยงามขึ้นนะครับเริ่มสวยงามใช้เวลาบ่หลายปีนะครับในการที่ดูแล สามสี่ ปีห้าปีนะครับเนาะอ่ะท่านได้ถึงห้าปีนะครับสาม สี่เข้าสี่ปีสี่ปีนะครับสี่ปีกว่าๆบางส่วนบางส่วนก็สี่ปีกว่านะครับบางส่วนก็สามปีกว่านะครับอ่ะก็แล้วแต่จังหวะนะครับพอเราดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นสองปีกว่านะครับอ่ะสองปีกว่าที่เขาปลูกกอไผ่นะครับปลูกกอไผ่สร้างบ้านนะครับนะสร้างอาคารนะครับอ่ะผมก็ตัดหญ้านะครับก็ไปแต่เบิ่งจักหน่อยนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่เดี๋ยวพาไปเบิ่งเขา เขานะครับท่านใดที่เบิ่งเขานะครับพาเบิ่งเขาจักหน่อยนะครับอาจจะ ขึ้นจักสีชัดบ่ชัดนะครับอ่ะเขาเขาก็กำลังที่ตั้งท้องครับกำลังกลมแล้วครับผมอ่ะผมก็ตัดหญ้านะครับอาจจะเมื่อยจักหน่อยนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับอ่ะเขาเขาก็สิเริ่มมันนะครับอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มมันนะครับน่าจะเริ่มแบบ มีรุ่นว่าสีถอกนะครับอ่ะ มีรุ่นว่าสีออกรวงครับเห็นไหมครับอ่ะอาจจะดำนะครับเพราะว่าเขาสีดำนะครับอ่าเขาเป็นเขาที่สีม่วงนะครับอาจจะเบิ่งไม่ค่อยชัดนะครับคุณประเสริฐมุนชัยสุขครับผม อาจจะเบิ่งบ่ชัดนะครับแต่ว่าเขาสีดำนะครับเขาก็เลยอาจจะเบิ่งบ่ชัดปานใดนะครับนี่ทางใต้เป็นแหนแดงครับแล้วก็ ตักแหนแดงขายแล้วนะครับเนาะอ่าช่วงนี้ก็เขาคุ้มนะครับแหนแดงกันยุบเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะอ่าอีกบ่อนึงก็ไว้แต่ขายกันครับผมอ่านี่ให้เบิ่งนะครับสลับเข่านะครับเนาะสลับเข่าสีม่วงครับตอนนี้จอง จองพันไว้กะเตรียมเงินไว้นะครับเนาะอ่าเตรียมเงินไว้ครับประมาณจักเดือนธันวาบุญละครับอ่าเตรียมเงินหยอดกระปุกไว้นะครับอ่า เขาม่วงครับเขาม่วงครับผมอ่าเห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศของอาคารเรานะครับไว้จะต้อนรับแขกไว้ถ้าอบรมนะครับไว้ถ้าประชุมไว้ถ้าอบรมนะครับสำหรับ ไอ้แขกที่มาเยี่ยมสวนครับบ่ว่าจะเป็นผู้จัดอบรมอบหยังนะครับเนาะอ่าเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะอ่าก็เลยต้องเตรียมสถานที่นะครับเพราะต้องคิดเพื่อผู้อื่นนะครับบางทีเราเฮ็ดงานแต่เจ้าของหลายมันก็บ่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ดูแลควบคุมทุกอย่างนะครับเนาะอ่าเขาดูแลเขาก็ คิดเพื่อเขาเจ้านะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่หลากหลายนะครับก็มีแนนฝนก็เพิ่งหยุดไปนะครับสังเกตว่าน้ำสิหลายนะครับน้ำสิหลายนี่บรรยากาศก็เริ่มเขียวปีนะครับตะกี้ก็บ่ค่อยมีอย่างอันนี้ก็เป็นกล้วยหอมเขียวนะครับกำลังสิออกปีนะครับปีออกมาแล้วครับผมอ่ะปีเขาออกมาแล้วก็นอมท่านได้สับนะครับปล่อยเขา ออกนอแล้วก็หน่วยสมบูรณ์ก่อนนะครับเขาจังสิซับนอเขาออกนะครับเนาะอ่ะจังสิเริ่มขยายอะไรกันครับผมอ่ะอันนี้ได้มาจากพ่อนิคมหงทองครับจาก อำเภอหนองพอกนะครับอ่าเป็นประธานศูนย์เรียนรู้กันครับผมก็เลย ไปเยี่ยมเพิ่นนะครับผมรู้จักว่าเพิ่นมีหลายอย่างผมก็สิไปหาเยี่ยมเพิ่นดูๆนะครับเนาะ รับแต่แขกฝรั่งไทยจีนรับบ่บ่รับนะครับอ่าฝรั่งไทยลาวบ่รับนะครับเนาะอ่าเว้าบ่ฮู้เรื่องนะครับผมมักแต่แขกครับเว้ากับแขกฮู้เรื่องครับมันจังม่วนนะครับเปิดเพลงแล่นอ้อมสวนนะครับก็สำบายนะครับอ่าอันนี้คือบรรยากาศนะครับเห็นบ่ครับผมอ่าบรรยากาศเป็นหมองนั่งเล่นนะครับนั่งลมยังประชุมจอดรถจอดมอไซค์ได้เป็นยี่สิบ สามสิบคันเลยครับเลี้ยงดีๆนะครับอ่ะ สวัสดีครับพี่ลักษิกาครับผมอ่าอยู่กทมฝนตกแห้ง อันนี้ก็เพิ่งหยุดนะครับกระตกกับบ่แห้งไปเลยครับแต่ว่าตกดนนะครับอ่ะตกดนครับนี่คือบรรยากาศนะครับ เขาก็จงถนนจงหยังไว้ถ้ายางเลาะ จักหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหญ้าครับผมว่าก็ตัดขายลูกค้านะครับ อันนี้ผมตัดให้งัวเจ้าของครับ ก็สี่โมงกว่าแล้วครับผมก็ ตัดหญ้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นทางเข่านะครับทางเข่าเขาก็ หญ้าเขาก็ไว้ถ่ายให้มันสูงๆซ้ำนี่นะครับพอดีตัดนะครับสำหรับเท่าที่ตัดขายลูกค้าคือประมาณนี้นะครับเนาะจังพอดีตัดครับผมเพราะว่าต้นเตี้ยซ้ำนี่นะครับมันมันบ่คุ้มค่าในในการตัดแต่ละรอบแล้วก็วัชพืชสิหลายนะครับอ่ะวัชพืชสิหลายให้ในเฮาได้ได้หญ้านะครับเฮ็ดให้มันบ่คุ้มค่านะครับอ่าขันสูงแบบพุ่นก็สิใช้เวลาในการตัดโดนเมื่อยนะครับแต่ว่าดีคือเพราะบ่ได้เสียหญ้านะครับเพราะว่าเขาควบคุมวัชพืชได้นะครับเฮาก็สิบ่ได้จ้างคนเสียหญ้าต้นทุนเฮาก็สิถูกนะครับแต่ว่าสำหรับท่านใดสิ ปลูกแล้วขายเอาเงินก็ต้องให้มันสูงซ้ำนี่นะครับเนาะอ่ะมันจะคุ้มค่าในการที่ตัดแต่ละรอบนะครับเนาะอ่ะเฮาก็มีหน้าที่ตัดเอาเงินนะครับอ่ะตัดเอาเงินครับนี่คือบรรยากาศทางเข้าสวนนะครับท่านใดที่ นี่ก็ผมก็ตัดไปพูดครับสูงสูงนะครับผมตัดนะครับอาจจะเมื่อยจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับมันไกลสวัสดีครับพี่ลิงน้อยครับ พี่ลิงน้อยครับสวัสดีครับอันนี้เห็นเบื้องบรรยากาศที่ เฮียมาสวนนะครับเฮียมาสวนครับอาจจะบ่เขียวปานนี้นะครับมาผิดเวลานะครับคุณมาผิดเวลานะครับคุณก็เลยบ่ค่อยเห็นความสวยงามพอปานใดนะครับเห็นแต่ความแห้งแล้งนะครับคุณต้องมาผิดคุณต้องมาถึกเวลานะครับนะอ่าจะสิได้ของฝากหลายนะครับคันมาช่วงแรงๆบ่ค่อยมีของฝากพอปานใดนะครับ สวัสดีครับก็บ่ค่อยมีของฝากผมปานใดนะครับไอ้มาถึงยามนะครับคันมาถึงยามก็สิมีของฝากบืดบ่อยากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยเป็นบักฮุ่งครับบักฮุ่งก็บืดบ่อยากนะครับบักฮุ่งครับผม บ่อยากไปทางบักฮุ่งครับย่านคนมาขอนะครับอ่ะ อันซอนเด้สวัสดีจ้าน้องแนนก็สวยอันนี้ก็กล้วยนะครับเดี๋ยวอีกจักสามสี่มือก็พอตัดแล้วครับผมไม่แต่ต้อนรับแขกนะครับเดี๋ยวสิ ตัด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 โบมไว้แต่เป็นไอ้เบรกให้ลูกให้ไอ้ผู้อบรมนะครับเนาะอ่ะอันนี้เขาพาเยี่ยมสวนครับรอบหน้าไปไหม <laughs> ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับครับผมเห็นป่ะครับอันนี้เป็นหมากนะครับหมากแล้วก็เป็นสิ่งต่างๆครับให้มา ให้เป็นโฮมเป็นอย่างนะครับลูกค้ามาสวนก็สิตัดหญ้าพร้อมก็ได้กล้วยไปกินนำนะครับก็ขายกล้วยขายบักฮุ่งไปนำนะครับเนาะอ่ะ ขันเขาว่าอย่างนั้นเขาก็เป็นของฝากของอย่างไปในตัวนะครับเนาะเห็นป่ะครับบรรยากาศนะครับอยากไปหาแท้ยินดีต้อนรับครับน้องนนท์คนรอนะครับน้องนนท์คนหน้าหวานนะครับน้องนนท์คนหน้าหวานนะครับ ร้านซ้ายสุดที่เลือบนะครับอ่ะบักฮุ่งก็เริ่มสิสุกนะครับบักฮุ่งก็เริ่มสิทยอยสุกครับผมอ่าเห็นป่ะครับหน่วยนี่หัวเหลืองครับเนาะหน่วยเขาสียาวนะครับหน่วยเขาสียาวครับผมผมก็มีเวลาดูแลครับเนาะอ่าแก้วมังกรละแก้วมังกรเห็นสุกหน่วยนึงนะครับปลาแดงครับผมเดี๋ยวที่เก็บนะครับน่าจะเก็บได้เก็บครับผมอ่ะเขาก็เริ่มหัวเหลืองครับสำหรับช่วงนี้ คนที่มักกินบัก หัวเหลืองครับอ่าแบบนี้เลยครับผมมาแบบนี้ครับผม ผมที่แบกงานแล้วครับผมบาทที่ครับผมอ่ะผมสิแบกงานครับอ่ะผมกี่คาดย่างไปนะครับผมเดี๋ยวผมสิขออนุญาต ผมสิขออนุญาต ไปแบกงานก่อนนะครับผมเพราะว่ามันสิค่ำแล้วนะครับเนาะอ่ายินดีต้อนรับท่านนะครับสวัสดีครับไปบุคคลรอไปนะครับผม